นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ มาตาปิตุอุปัฏฐานัง ปุตตดารัสสะสังกโห อนากุลาจกัมมันตา เอตัมมังคลมุตตมัน ติ บัดนี้จักได้แสดงธรรมะ คือคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระบรมศาสดา สนองศรัทธาแห่งท่านผู้มุ่งธรรม ซึ่งมาประชุมกันฟังธรรม ในวันธรรมสวนะนี้ เบื้องต้นท่านทั้งหลายก็ได้สวดมนต์สรรเสริญคุณพระรัตนตรัย คือพระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า พระสังฆเจ้า ทำจิตใจให้บังเกิดความสงบตั้งมั่นในพุทธาธิรัตนตรัยเป็นต้น ต่อจากนี้จักได้แสดงธรรม เป็นเครื่องประดับสติปัญญาในทางธรรมสืบต่อไป แต่ก่อนจะยกธรรมขึ้นแสดงตามบทพระบาลี ก็จะได้กล่าวถึงวิธีทำใจให้เกิดความสุขอีกอย่างหนึ่ง นั่นก็คือการระลึกถึงพระธรรม การนึกถึงพระธรรมนั้น เมื่อกล่าวอย่างง่ายๆ อันเกี่ยวกับการที่เป็นไปอยู่ ดังในบัดนี้ ก็คือการที่ท่านผู้นับถือพระพุทธศาสนาทั้งหลาย ได้มาฟังธรรม ดังในวันนี้ ก็ด้วยมีการนึกถึงพระธรรม ถ้าไม่มีการนึกถึงพระธรรมไซ ก็คงจักไม่มา การนึกถึงพระธรรมนั้น เบื้องต้นก็คือการนึกถึงดังกล่าวมานี้ คือนึกรวมๆว่าจะมาฟังธรรม หรือฟังเทศน์ในวันธรรมสวนะ นี้เป็นการนึกถึงพระธรรม แต่ก็ยังไม่รู้ว่าพระธรรมนั้นจริงๆแล้วคืออะไร เพราะฉะนั้น เมื่อมาฟังธรรมจริงๆแล้ว จึงจะได้ฟังว่าพระธรรมนั้นคืออะไร ดังที่กำลังแสดงอยู่ในวันนี้ แต่พระธรรมที่ฟังดังกล่าวมานี้ ก็ยังเป็นส่วนหนึ่งที่เป็นเสียงที่ฟัง ยังไม่ใช่ตัวธรรมที่แท้จริง ตัวธรรมที่แท้จริงนั้น ก็คือความจริงที่เทศน์หรือแสดงชี้แจง ซึ่งมีบุคคลผู้ฟังทุกๆคน เพราะฉะนั้น ในขั้นตอนต่อไป จึงต้องมาพิจารณาดูความจริง อันปรากฏอยู่ที่ตนเอง เมื่อกล่าวโดยส่วนรวม ก็คือดูความจริง ทั้งที่เป็นส่วนดี ทั้งที่เป็นส่วนชั่ว และทั้งที่เป็นส่วนกลางๆไม่ดี ไม่ชั่ว อันที่มีอยู่ในตน ส่วนที่ดีนั้นก็คือความดีต่างๆ ทุกๆอย่างที่ทุกคนทำ ส่วนความชั่วนั้นก็คือความไม่ดีต่างๆที่ทุกคนกระทำ ส่วนที่เป็นกลางๆ ก็คือเครื่องมือในการกระทำทั้งส่วนดีและส่วนชั่ว อันได้แก่สังขารร่างกายของตนเอง เพราะทุกๆคนเมื่อจะทำความดีหรือความชั่วนั้น ก็ต้องอาศัยใช้ร่างกายของตนเองนั่นแหละที่เป็นผู้กระทำ แต่ว่าร่างกายนั้นไม่ใช่เป็นเรื่องผู้ดีหรือผู้ไม่ดี เพราะเป็นเครื่องมือที่กระทำ ส่วนที่จะเป็นผู้ดีหรือผู้ไม่ดีนั้นก็คือตนเอง ร่างกายที่กระทำอันเป็นส่วนกลางๆนี้ ก็เป็นธรรมอีกส่วนหนึ่ง เรียกว่าเป็นธรรมที่เป็นกลางๆ ให้ตรวจดูความดีและความชั่วและธรรมที่เป็นกลางๆที่มีอยู่ในตนเอง การฟังเทศน์ก็เพื่อที่จะมากำหนดดูที่ตนดังกล่าวมานี้ เมื่อกำหนดดูที่ตนแล้วก็ควรดูที่บุคคลอื่น ว่าแม้ที่บุคคลอื่นก็ประกอบด้วยความดี ความไม่ดี และข้อที่เป็นกลางๆดังที่กล่าวมาแล้วนี้เหมือนกัน แต่โดยปกตินั้นคนเรามักจะเอาความดีหรือความไม่ดีไปรวมอยู่กับตัวบุคคล เพราะฉะนั้นจึงได้เกิดความชอบบ้าง ความชังบ้าง เป็นต้นว่า เมื่อคนอื่นๆที่รู้จักก็ดี ไม่รู้จักก็ดี ที่ใกล้ชิดกันก็ดี ที่ห่างกันออกไปก็ดี เมื่อทำความดีหรือความชั่ว ซึ่งบางทีก็มีผลเนื่องมาถึงตนบ้าง ไม่เนื่องบ้าง ตนเองเกิดความชอบบ้าง ไม่ไม่ชอบบ้าง ชอบคนนี้ ไม่ชอบคนนั้น ถามว่าทั้งนี้เพราะอะไร ก็เพราะว่าเอาความดีกับความไม่ดีที่เขาทำไปรวมกับตัวเขา เป็นตัวเป็นตนของเขา โดยที่ไม่แยกออกว่าตัวเขานั้นเป็นส่วนหนึ่ง ความดีหรือความไม่ดีที่เขาทำนั้นก็เป็นอีกส่วนหนึ่ง เราเอาไปรวมกันเสีย จึงไปชอบหรือไม่ชอบบุคคลนั้น เมื่อเป็นเช่นนั้นจึงได้เกิดความทุกข์ทางใจ เกิดความไม่สงบ เกิดความเดือดร้อนดิ้นรนกระวนกระวาย แต่ถ้าหัดคิดแยก แยกเอาว่าบุคคลนั้นเป็นผู้ทำ ความดีที่เขาทำนั้นก็เป็นอีกส่วนหนึ่งแยกออกมา เมื่อคิดแยกกันได้เช่นนี้แล้ว ก็คิดต่อไปอีกว่า ความดีหรือความไม่ดีที่เขาทำนั้น ก็เป็นกรรมหรือการงานที่ทำของเขาเอง เมื่อเขาทำดีเขาก็จะได้ดี เมื่อเขาทำชั่ว เขาก็จะได้ชั่ว ไฉนหนอ จึงจะเอาความดีหรือความชั่วของเขานั้นมารวมกัน เหมือนความชั่วหรือความดีของตนเอง จากนั้นก็จะก่อให้เกิดความชอบหรือความไม่ชอบ ความโกรธ ความเกลียด ความชังเขา ซึ่งเป็นผู้กระทำกรรมนั้น กรรมคือการงานที่ทำเป็นของเขาต่างหาก เมื่อคิดอย่างนี้แล้ว ความชอบหรือความไม่ชอบนั้นก็จะสงบลงได้ นี่ประการหนึ่ง อีกประการหนึ่ง ก็คือคิดค้นหาเอาความดีขึ้นมาให้อยู่เหนือความไม่ดี หรือให้อยู่เหนือความชั่วนั่นเอง กล่าวคือ คิดอยู่ในแง่ของความดี เมื่อคิดเห็นความดีของเขาบ้างแล้ว ความไม่ชอบ หรือความเกลียดชังก็จะเบาบางลงไป หรือบางทีก็อาจจะสงบลงได้ เมื่อเห็นความดีได้มากเท่าใด ความไม่ชอบก็จะลดลงไปมากเท่านั้น แต่ทั้งนี้ก็ไม่ใช่หมายความว่าจะให้คิดหลงเห็นแต่ในด้านความดี ก็ให้คิดให้รู้ทั้งความดีและความไม่ดีนั่นแหละตามความเป็นจริง แต่ก็คิดมุ่งเอาดีเป็นประมาณ ถ้าคิดได้อย่างนี้ก็เป็นวิธีที่ระงับใจจากความไม่ชอบ หรือความโกรธเกลียดอีกประการหนึ่ง อีกประการหนึ่ง คิดในด้านให้อภัย คือไม่มีไวไม่มีเพน ด้วยคิดให้เกิดความเอ็นดูสงสารว่า เมื่อเขาทำกรรมที่ไม่ดี หรือความไม่ดีไว้มากแล้ว กรรมเหล่านั้นก็เป็นกรรมที่ไม่ดีของเขาเอง ซึ่งเขาเองก็จะต้องได้รับผลของกรรมนั้น และกลายเป็นคนไม่ดี คนเหล่านี้จึงเป็นผู้ที่น่าสงสาร เมื่อคิดให้เกิดความสงสารอย่างนี้ได้ ความไม่ชอบใจ ความโกรธ ความเกลียด ก็จะลดลงไป ให้อภัยได้โดยง่าย ประการถัดมา ดังที่ท่านได้แสดงไว้ว่า เมื่อท่านผู้เป็นพระอริยเจ้าได้ถูกล่วงเกิน ท่านก็คิดว่านี่เป็นโทษของวัฏฏะ เมื่อมาเวียนเกิดเวียนตายในโลกนี้ ก็จะต้องประสบความทุกข์ ซึ่งเกิดจากตนเองบ้าง เกิดจากผู้อื่นบ้าง เป็นการยากที่จะหลีกเลี่ยง นี้จึงเป็นโทษของวัฏฏะ คือโทษของการเวียนมาเกิดในโลกเอง เพราะฉะนั้น ก็จะต้องประสบทุกข์ในโลกเป็นธรรมดา นี้เป็นวิธีคิดอีกประการหนึ่ง ความคิดเพื่อดับทุกข์อันเกิดจากความเกลียดความไม่ชอบ หรือความชอบที่ตรงกันข้ามในทางจิตใจที่กล่าวมานี้ เรียกว่าเป็นธรรม คือเป็นตัวความจริงแต่ละอย่าง เป็นวิธีที่ทำให้สุขใจ ในเมื่อประสบกับอารมณ์ทางโลกได้ ในบัดนี้จะได้แสดงมงคลอีกพระคาถาหนึ่ง ดังบทที่ยกไว้ได้ได้ยกไว้ข้างต้นว่า มาตาปิตุอุปัฏฐานัง ปุตตดารัสสังกโห อนากุลาจกัมมันตา เอตัมมังกลมุตตมันติ แปลความว่า การบำรุงมารดาบิดา การสงเคราะห์บุตรภรรยา การงานทั้งหลายที่ไม่อากูล ทั้งสามอย่างนี้เป็นมงคล คือเหตุให้ถึงความเจริญอันสูงสุด ข้อแรก การบำรุงมารดาบิดา ท่านผู้ให้กำเนิด คือผู้ให้เกิดขึ้นมา ทั้งสองอย่างนี้ เราเรียกว่ามารดาบิดา ท่านเป็นบุพการี คือผู้ทำอุปการะก่อนด้วยความเมตตากรุณา เพราะฉะนั้นทางพระพุทธศาสนา ท่านแสดงว่ามารดาและบิดา เป็นพรหมของบุตรธิดา เป็นบูรพาจารย์ อาจารย์คนแรกของบุตรธิดา เป็นอาหุไนยะ คือเป็นผู้ที่ควรมาบูชาของบุตรธิดาดังนี้ เพราะฉะนั้น บุตรธิดาผู้ที่มีความกตัญญูรู้พระคุณท่าน จึงควรที่จะปฏิบัติบำรุงท่าน เป็นการตอบแทนพระคุณของท่านอันเรียกว่ากตเวที ประกาศคุณที่ท่านกระทำแล้วให้ปรากฏ การบำรุงท่านนั้นเมื่อกล่าวโดยย่อมีสอง คือการบำรุงทางกายอย่างหนึ่ง และการบำรุงทางใจอีกอย่างหนึ่ง การบำรุงทางกายนั้น คือการบำรุงด้วยปัจจัย เครื่องอาศัยของกาย มีอาหาร ผ้านุ่งห่ม ที่อยู่อาศัย ยาแก้ไข้เป็นต้น ทั้งนี้ก็เพื่อให้ท่านเจริญอายุ วรรณะ สุขะ พละตามความสามารถของตน ส่วนการบำรุงทางใจนั้น คือบำรุงให้ท่านเจริญด้วยศรัทธา ความเชื่อในสิ่งที่ควรเชื่อ ให้ท่านเจริญในศีล ความประพฤติทางกายทางวาจาที่ดีที่ชอบ ให้ท่านเจริญในสุตะ คือการสดับรับฟังธรรมะ หรือสิ่งที่เป็นประโยชน์ ให้ท่านเจริญจาคะ คือการรู้จักสละแบ่งปัน และให้ท่านทั้งหลายเจริญปัญญา คือความรู้บาปบุญคุณโทษ ประโยชน์ไม่ใช่ประโยชน์ โดยเฉพาะคือให้ท่านรู้ธรรมะ อันเป็นเครื่องบำรุงใจของท่านให้บังเกิดเป็นความสุขขึ้นมาได้ การบำรุงทั้งสองอย่างนี้เป็นข้อที่ควรกระทำด้วยกัน แต่ท่านแสดงว่าการบำรุงทางใจนั้นสูงกว่ามาก นั่นหมายความว่าเมื่อบำรุงท่านทางกายแล้ว ก็ควรบำรุงท่านทางใจด้วย การบำรุงทั้งทางกายและทางใจ จะก่อเกิดให้เกิดความสุขขึ้นมาได้ทั้งทางกายและทางใจ การบำรุงบิดาและมารดานี้ จึงเป็นมงคลเหตุให้ถึงความเจริญอีกประการหนึ่ง ข้อสอง การสงเคราะห์บุตรภรรยา ข้อนี้สำหรับชาย แต่ถ้าสำหรับหญิงก็คือการสงเคราะห์บุตรและสามี บุคคลผู้เกิดมาเมื่อมีบิดามารดาผู้ให้กำเนิดให้เกิดมาแล้ว ต่อไปก็จะพึงเป็นผู้ที่มีภรรยาหรือสามี หลังจากนั้นก็จะมีบุตรธิดาสืบสกุลต่อไป เมื่อเป็นเช่นนี้ ก็พึงสงเคราะห์บุตรภรรยาหรือบุตรและสามีนั้นให้เกิดความสุขทางกายและความสุขทางใจด้วยหลักสังคหวัตถุธรรม ธรรมเป็นเครื่องสงเคราะห์สี่ประการ กล่าวคือ ทาน ปิยวาจา อัตถจริยา และสมานัตตตา ทาน การให้เป็นเครื่องสงเคราะห์ ปิยวาจา การเจรจาถ้อยคำไพเราะอ่อนหวาน อัตถจริยา การประพฤติสิ่งที่เป็นประโยชน์เกื้อกูล สมานัตตตา ความเป็นผู้วางตนสม่ำเสมอ ด้วยมีความนับถือว่าเป็นบุตร เป็นภรรยา หรือเป็นบุตร เป็นสามีโดยสม่ำเสมอไม่มีการล่วงละเมิด เมื่อต่างมีการสงเคราะห์กันดังกล่าวมานี้ ตระกูลก็จะมีแต่ความสุขความเจริญต่อไป นี้จึงเป็นเหตุมงคลให้ถึงความเจริญอีกประการหนึ่ง ข้อที่สาม การงานทั้งหลายไม่อากูล บุคคลเกิดมาในเบื้องต้นก็ต้องศึกษาเล่าเรียน การศึกษาเล่าเรียนก็เป็นการงานอย่างหนึ่ง หลังจากนั้นก็จะต้องทำการงานเป็นอาชีพ การอาชีพนี้ก็เป็นการงานอีกอย่างหนึ่ง และหลังจากนั้นก็ยังจะต้องทำงานอีกประการอื่นอีกด้วย ตามกิจที่ควรกระทำต่างๆ ตลอดจนถึงการบำรุงท่านบุพการี หรือการบำรุงบุคคลที่เกี่ยวข้องดังที่กล่าวมาแล้วในสองข้อข้างต้นนี้ จนกระทั่งการที่มาปฏิบัติธรรมตามภูมิตามชั้น ให้เป็นผู้มีศีล มีธรรม ตามสมควรแก่ภาวะ นี้ก็เป็นการงานอีกอย่างหนึ่ง รวมความว่า ทุกๆคนมีการงานเป็นเครื่องเกื้อกูลแก่ตนบ้าง แก่ผู้อื่นบ้าง การงานนั้นถ้าเป็นการงานที่อากูล กล่าวคือ คั่งค้าง ยุ่งเหยิง สับสน เป็นต้นว่าล่วงวันล่วงเวลา ควรจะทำในตอนเช้าก็ไม่ทำ ไปทำเสียในตอนบ่าย กิจที่ควรจะทำในวันนี้ก็ไม่ทำ ไปทำเสียในวันพรุ่งนี้ หรือว่าทำไม่เหมาะ คือไม่เหมาะแก่ตนบ้าง ไม่เหมาะแก่การบ้าง ไม่เหมาะแก่เทศะบ้าง ไม่เหมาะแก่บุคคลที่เกี่ยวข้องบ้าง ไม่เหมาะแก่หมู่บ้าง หรือว่าไม่ทำเสียเฉยๆ คือว่ากิจที่ควรจะทำก็ไม่ทำ หรือแม้ทำก็ทำอย่างย่อหย่อนเหยาะแยะ ไม่จริงจัง ไม่ทำให้การงานนั้นสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี เหล่านี้เป็นต้นเรียกว่าการงานที่อากูล เป็นการงานที่คั่งค้างยุ่งเหยิงสับสน ถ้าการงานเป็นดังนี้ ก็จักไม่สำเร็จ หรือว่าถ้าสำเร็จก็จักสำเร็จประโยชน์ไม่เต็มที่ จะจะบำรุงมารดาบิดาก็ทำได้ไม่ดี จะสงเคราะห์บุตรภรรยาหรือบุตรสามีก็ทำได้ไม่ดี จะตั้งตัวก็ตั้งได้ไม่ดี จะประพฤติความดีอะไรอะไรก็ทำได้ไม่ดี เป็นอันว่าเหลวไหล ตั้งตัวอะไรไม่ได้ทั้งนั้น แต่ว่าถ้าการงานเหล่านั้นเป็นการงานที่ไม่อากูล คือตั้งใจขยันหมั่นเพียร ให้ทันการทันเวลา ให้เหมาะ และทำจริงจังไม่ย่อหย่อน ฉวยเอาประโยชน์ที่ต้องการไว้ได้ทันท่วงที ทันการ ทันเวลาด้วยความเหมาะสม จะทำอะไรก็สำเร็จประโยชน์ การบำรุงมารดาบิดาก็สำเร็จ การสงเคราะห์บุตรภรรยา หรือบุตรสามีก็สำเร็จ การเรียนก็สำเร็จ การงานที่เป็นหน้าที่ก็สำเร็จ การประพฤติความดีก็สำเร็จ ดังนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นท่านจึงแสดงว่า การงานที่ไม่อากูลนั้นเป็นมงคล คือเหตุให้ถึงความเจริญอีกประการหนึ่ง ยังมีในอื่นอีก เมื่อพิจารณาให้กว้างออกไป ข้อที่ว่าการบำรุงมารดามารดานั้น ก็แสดงว่าทุกๆคนนั้นไม่ใช่เป็นผู้ที่เกิดมาเป็นคนแรก แต่มีผู้ที่เกิดมาก่อน และได้สร้างความดีความงามเอาไว้ เป็นประโยชน์เกื้อกูลแก่อนุชนคนรุ่นหลังสืบต่อกันมา จนถึงชั้น จนถึงชั้นพวกเราคนรุ่นหลังในบัดนี้ ผู้ที่ได้สร้างความดีไว้เป็นประโยชน์เกื้อกูลสืบต่อกันมานั้น ก็นับได้ว่าเป็นบุพการีของโลก หรือแก่ประชุมชนแต่ละส่วนทั้งนั้น สมควรที่อนุชนคนปัจจุบันจะพึงระลึกถึงความดีที่บุรพชนได้ทำเอาไว้ และรักษาความดีของท่านนั้นไว้สืบต่อกันไป ไม่ลบหลู่ดูหมิ่น ไม่ล้างความดีของท่านด้วยการสร้างความชั่วขึ้นแทน แต่ว่าให้สร้างความดีสืบๆกันไปในทุกๆด้าน ทั้งในทางคดีโลก ทั้งในทางคดีธรรม และก็จะต้องนึกถึงบุคคลที่จะสืบต่อไปในภาคหน้า ซึ่งบัดนี้ก็เป็นชั้นเยาวชน ซึ่งสืบไปก็จะได้เติบโตเป็นผู้ใหญ่ ปลูกฝังให้บุคคลชั้นต่อไปนี้มีความรู้ ความสามารถ และความประพฤติที่ดี เพื่อสืบสร้างความดี ความเจริญของประชุมชนอีกต่อไป เพราะทางพระพุทธศาสนาก็มีแสดงไว้ว่า ปุตตาวัตถุมนุสสานัง บุตรแลเป็นวัตถุคือที่ตั้งของมนุษย์ทั้งหลาย ที่พึงจะสืบไปไม่ขาดสาย และที่จะทำให้เป็นเช่นนี้ได้ ก็จำเป็นที่จะต้องประกอบการงานทั้งที่เป็นส่วนอาชีพ และทั้งที่เป็นส่วนประโยชน์อย่างอื่น ให้บังเกิดผลเกื้อกูลแก่ตนเอง และแก่ผู้อื่น ไม่ทำงานให้อากูลเหลวไหล เมื่อเป็นเช่นนี้ จึงเป็นมงคลเหตุให้ถึงความเจริญในด้านวัฒนะ ตรงกันข้ามกับด้านหายนะ นี้เป็นทางพิจารณาออกไปอย่างกว้างๆ เพราะฉะนั้นเมื่อกล่าวโดยสรุป จึงเป็นมงคลที่ท่านกล่าวไว้ในพระคาถานี้ มีสามอย่าง คือ การบำรุงมารดาบิดาอย่างหนึ่ง การสงเคราะห์บุตรภรรยาอย่างหนึ่ง การงานทั้งหลายที่ไม่อากูลอย่างหนึ่ง มีอรรถาธิบายดังที่ได้พรรณนามา เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้